Saraconsult สื่อสร้างสรรค์สู่งานเพิ่มผลผลิต วันนี้นำเสนอเรื่องการสร้าง Line Official การทำ Line Official หรือ Line OA เพื่อใช้สื่อสาร ภายในองค์กรนะครับ มีข้อดีตรงที่ว่าลดการขัดแย้งภายในองค์กร เพราะความคิดเห็นนั้น จะเป็นรายบุคคลไม่ได้เปิดเผยเหมือนกับรายกลุ่มนะครับ มีวิธีการทำง่ายๆนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ หลังจากที่เปิด Google มาแล้วก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็พิมพ์ Line Official มันก็จะเข้ามานะครับ ก็คลิก Line ของเราเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ Create นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ด้านนี้คือผมทำไว้แล้วหลายๆตัวนะครับ การทำ Create ขึ้นมาอันแรกๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ขั้นตอน 3 ขั้นตอนด้วยกัน เราก็กรอกข้อมูล นะครับ กรอกข้อมูลที่เขาให้กรอกโดยการตั้งชื่อก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไรดี นะครับ เราก็ตั้งชื่อแล้วก็ ใส่ข้อมูลใส่อีเมล ไปนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเราจะให้ น้องๆพนักงานหรือว่า คนที่เราดูแลเนี่ย แอดไลน์ด้วย QR code นี้ไปเพื่อจะให้เป็นเพื่อน แล้วก็ให้เอาตัวนี้ไปใช้งาน ใน การทำ Line Official นะครับ ด้านนี้ก็สามารถที่จะ คลิก Continue ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะคลิก Continue เราก็มาเลือกก่อนว่าเราจะให้ Line ของเรานั้นอยู่ในกลุ่มหรือหมวดอะไรโดยมากผมก็จะเลือก การศึกษานะครับ เพราะว่ามันก็จะ ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แล้วก็เลือกอื่นๆนะครับ แล้วก็กด Continue ไป ก็จะเป็นอัน สิ้นสุดนะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการ ใส่ข้อมูล ถ้าอยากใส่ข้อมูลแล้วก็ใส่ได้อีกนะครับ ก็เป็นอันจบละ นะครับ ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ verify ไอตัว account ของเราที่เราทำเนี่ย โดยการระบุ ข้อมูลหลายๆอย่างเพื่อให้คนภายนอกได้เห็น มากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือก นะครับ การ verify ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้แค่สื่อสารภายในองค์กรเพื่อให้พนักงานเข้าใจ ไม่ได้มีเจตนาในเรื่องเกี่ยวกับ การค้าขายอะไรมากนะครับ เราก็สามารถที่จะ skip หรือข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่ในที่นี้ผมอยากจะพาไปดูก่อนว่าถ้าเราเลือกการ verify เราต้องกรอกข้อมูลยังไงบ้าง เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็กรอกข้อมูลที่เขาให้มา ทุก บรรทัดนะครับ ทุกข้อที่มีช่องว่างนะครับ เพื่อประโยชน์ของร้านค้า เจตนาของการทำ Line Official นี้คือเพื่อใช้ในการค้าขาย นะครับ เพื่อให้คนเห็นเราได้มากขึ้น เราก็มีความจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูล มากที่สุดเท่าที่ ลูกค้าอยากรู้ นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็จบแล้วก็ continue นะครับ แต่ในที่นี้เราต้องการที่จะ ไม่ได้ทำนะครับ เราก็ สามารถที่จะ skip ในขั้นตอนการ verify ตรงนี้ไปได้ เมื่อเรากด skip เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อตกลง ให้เราลองอ่านดูนะครับ ถ้าเราอ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็กด continue ไปต่อได้นะครับ เมื่อเรากด continue นะครับ มันก็จะพาเข้าไปสู่ Manager Line นะครับ ในส่วนของ Manager Line เนี่ย ก็จะเอาไว้ในการ ยิงข้อมูลนะครับ การทำข้อมูล การทำ broadcast การทำ ดูข้อมูลเชิง Insight การดู Timeline การดูแชท ในขณะที่เรามีเพื่อน แล้วนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในด้านนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทำตัว broadcast ดูว่าในแต่ละเมนูมีหน้าที่อะไรแล้วทำงานยังไงบ้าง การทำ survey นะครับ การทำโพลต่างๆนะครับ เราจะพากันดูที่คลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ อย่างเช่นเราต้องการทำ broadcast แล้วก็มาที่เมนูแรกแล้วก็ create เพราะฉะนั้นในด้านขวามือเนี่ยมันก็จำลอง ในหน้าจอของโทรศัพท์เรามานะครับ ส่วนเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราต้องการที่จะให้ข้อมูลเราเป็นอะไร เป็นเทค เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือต้องการที่จะพิมพ์เป็นเทคธรรมดาก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมก็กด add ถ้ามีแค่นี้เราก็กด send ก็เป็นอันจบนะครับ หรือต้องการที่จะเซฟก่อนก็เรียกว่าเซฟเก็บไว้ก่อนได้ก็ เลือกเมนูของการ save draft นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็สามารถลองคลิกดูได้นะครับ หรือว่าเรามาดูที่เมนูในส่วนของ การทำคูปอง นะครับ เพื่อใช้ให้กับลูกค้าของเรา หรือการดูตัว notification การแจ้งเตือนต่างๆ ว่ามีอะไรแจ้งเตือนบ้างไหม มีใคร feedback กลับมาบ้าง Insight ข้างในเป็นยังไงบ้าง User ที่ใช้อยู่ปัจจุบันที่เป็น friend ของเรา อายุเท่าไหร่ ตอบกลับมาช่วงไหนนะครับ มีข้อมูลหมด นะครับ เราลองดูนะครับ อย่างเช่น ตัวของโปรไฟล์ ตัวของแชท นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูก อธิบายไว้ในส่วนเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ก่อนนะครับ โอเค ถ้าในกรณีที่เราจะต้องโหลดตัว Line Official มาใช้นะครับ สมมุติเราโหลดมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีเมนูที่ใกล้เคียงกันกับที่เราใช้ในเดสก์ท็อปนะครับ ในกรณีนี้ผมมี Line อยู่หลายตัวด้วยกัน และเราต้องการที่จะใช้นะครับ ก็มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกนะครับ เราลองกดดูก็ได้นะครับ ลองเข้าไปในส่วนของ Home หรือเข้าไปในส่วนของ Broadcast ว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อมูลไปให้กับทุกๆคนในครั้งเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก Schedule ในการส่ง หรือดูข้อมูลที่ส่งไปแล้ว หรือเราจะทำการจะส่งใหม่ก็ได้ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ในตัวของ Line Official ที่ผมมีไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็จะมีข้อมูลไว้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเราสามารถที่จะทำ Broadcast ทั้งในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในมือถือที่เราโหลดแอปมาใช้ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะบอกวิธีการทำนะครับ ในกรณีเอาทำง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่นส่วนของ Broadcast เราก็จะสามารถเลือก Text หรือว่าเลือกเป็นรูปภาพ เลือกเป็นวิดีโอก็ได้ ก็สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปได้เลย หรือจะเพิ่มเติมก็กด add หรือถ้ามีแค่นี้ก็กด send หรือ next ได้เลย ก็เป็นอันสิ้นสุดของการส่งข้อความใน Line Official ด้วยแอปในมือถือนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วน้องๆก็หรือเด็กๆ เขาก็ได้รับข้อมูลหรือพนักงานก็ได้รับข้อมูลจากเราในครั้งเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสื่อสารนะครับ จากหัวหน้าไปให้ลูกน้อง หรือลูกน้องไปให้หัวหน้าก็ได้นะครับ โอเค มาดูอีกนิดนึงในส่วนของที่หน้าจอ Home นะครับ ของตัว Line OA หรือ Line Official นั่นเอง ก็ในส่วนของการทำ list menu ก็สามารถทำได้นะครับ ก็กดที่เมนู list menu แล้วก็ทำขึ้นมา หรือการทำ reward card นะครับ ก็ได้ให้กับพวกที่มาซื้อนะครับ มีหลายฟังก์ชันนะครับให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็ไม่เล่นไม่ยากเลย และในกรณีที่เราต้องการให้พนักงานเนี่ยรู้จัก Line Official นี้ เราก็เข้ามาที่ในส่วนของ Gain Friend นะครับ เมื่อเข้าในส่วนนี้แล้วเนี่ย เราก็มาในส่วนของ QR Code แล้วก็อาจจะ Copy QR Code เนี่ยไปให้เพื่อนๆ หรือให้พนักงาน เมื่อพนักงานสแกน QR Code แล้วนะครับ เขาก็จะเป็นเพื่อนเราอัตโนมัติ เราก็สามารถที่จะสื่อสารตามความต้องการเจตนาของ Line Official นี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ